ในพระบรมราชินูปถัมภ์อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ทรงเปิดอาคารวิประภาซึ่งได้พระราชทานชื่อมีความหมายว่าอาคารที่เป็นแหล่งความรุ่งเรืองของความรู้เป็นอาคารสี่ชั้นใช้เป็นสถานที่จัดการเรียนการสอนและฝึกอาชีพแก่นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการมองเห็นและระบบการศึกษาล่าช้าอายุเกินเกณฑ์หรือมีความต้องการในการฝึกอาชีพด้านอาชีพมากกว่าศึกษาสายสามัญ โอกาสนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆอาทิ Imaginable Farm ซึ่งศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยห้องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริเข้ามาส่งเสริมสนับสนุนการฝึกทำการเกษตรขั้นพื้นฐานด้วยการปฏิบัติจริงได้ประยุกต์ให้สอดคล้องกับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการมองเห็นและผู้ปกครองและใช้ระบบ คิว อาร์ Code ให้ความรู้เช่นด้านการปลูกพืชผักมีการปลูกผักปลอดสารพิษสมุนไพรเพาะพันธุ์เห็ดและด้านปศุสัตว์มีการเลี้ยงเป็ดไก่และสุกร ด้านการจัดการเรียนการสอนนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการมองเห็นและการได้ยินตามช่วงอายุและตามศักยภาพมีการจัดหาสื่อและนำสิ่งรอบตัวมาประยุกต์เช่นการใช้สัญลักษณ์ภาษามือและบัตรคำเพื่อให้เด็กสามารถสื่อสารและใช้ชีวิตประจำวันได้การฝึกอาชีพเช่นการเล่นดนตรีพื้นเมืองประยุกต์การทำเครื่องประดับจากลูกปัดการทำการบูนพรมเช็ดเท้าการฝึกอาหารและขนมจำหน่ายตามตลาดนัดและสถานที่ต่างๆ การส่งเสริมนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการมองเห็นสามารถเรียนร่วมกับนักเรียนปกติเป็นโครงการตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อให้นักเรียนที่บกพร่องทางการมองเห็นได้ใช้ชีวิตในสังคมจริงสร้างความคุ้นเคยให้สามารถดำเนินชีวิตได้เต็มศักยภาพและการใช้เทคโนโลยีสำหรับผู้ที่มีความบกพร่องทางการมองเห็นซึ่งทุกกิจกรรมเป็นการฝึกประสบการณ์นำไปสู่สาระการเรียนรู้ด้านวิชาการตามหลักสูตรสถานศึกษา ปัจจุบันโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือเปิดสอนตั้งแต่ระดับประถมวัยถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่หกมีนักเรียนจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบคนครูและบุคลากรเจ็ดสิบหกคน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนศรีสังวาลเชียงใหม่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ทรงเปิดศูนย์การเรียนรู้สตีมสู่สมาร์ทฟาร์มซึ่งโรงเรียนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นพื้นที่การเรียนรู้ด้านสมาร์ทฟาร์มแก่นักเรียนและบุคคลที่สนใจเพื่อก้าวข้ามข้อจำกัดทางกายภาพของผู้พิการที่ในอดีตไม่สามารถทำเกษตรกรรมได้โดยใช้นวัตกรรมการควบคุมหุ่นยนต์ที่เกิดจากการฝึกทักษะด้านเทคโนโลยีของนักเรียนมาพัฒนาต่อยอดสู่การใช้นวัตกรรมแก้ปัญหาหรือเพิ่มขีดความสามารถด้านการทำงานในชีวิตจริงซึ่งเชื่อมโยงกับแนวการสอนแบบสตีมศึกษาเป็นแนวคิดที่ต่อยอดจากการศึกษาแบบสเต็มศึกษาบูรณาการความรู้ทางคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีศิลปะและวิศวกรรมศาสตร์เข้าด้วยกัน เนื่องจากโรงเรียนมีจุดเด่นในการพัฒนากระบวนการคิดของนักเรียนอย่างเป็นระบบผ่านหลักสูตรบูรณาการหุ่นยนต์เป็นพื้นฐานเดิมเป็นการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการเกษตรเช่นการวัดความชื้นในสภาพอากาศซึ่งจะทำให้ทราบว่าความชื้นดังกล่าวเหมาะสมกับพืชที่ปลูกหรือไม่ การให้อาหารปลาอัตโนมัติโดยการตั้งเวลา การแจ้งเตือนเมื่ออาหารปลาหมด และการรดน้ำพืชอัตโนมัติ ทุกกิจกรรมสามารถดูผ่านโปรแกรมในสมาร์ทโฟน ส่งผลให้แม้แต่ผู้พิการที่มีข้อจำกัดทางด้านร่างกายด้านการเคลื่อนไหว สามารถทดลองทำเกษตรกรรมได้ ปัจจุบันเปิดพื้นที่ทดลองการเกษตร สี่ โซนจากทั้งหมด เจ็ด โซน อาทิโซนการเพาะเห็ด โซนการเพาะมะเขือเทศ และโซนบ่อเลี้ยงปลา จากนั้นทอดพระเนตรการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนศรีสังวาลเชียงใหม่ ประกาศจัดตั้งภายใต้โครงการใต้ร่มพระบารมี สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสร้อยปีวันคล้ายวันพระราชสมภพในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นโรงเรียนการศึกษาพิเศษเฉพาะความพิการ และเป็นสาขาย่อยของมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการ จัดการเรียนการสอนแบบสหศึกษา รับนักเรียนประจำและไปกลับส่วนใหญ่เป็นนักเรียนจากพื้นราบรวมถึงชาติพันธุ์ต่างๆ จากพื้นที่ราบสูง ตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพสาขาเกษตรกรรมและคอมพิวเตอร์ธุรกิจ มีนักเรียน สามร้อยเจ็ด คน ทั้งยังมีนักเรียนเรียนร่วมในสายสามัญและสายอาชีพในสถานศึกษาในเครือข่ายด้วย โรงเรียนมีผลงานดีเด่นในด้านต่างๆ เช่นกีฬาได้รับรางวัลทั้งในระดับชาติและนานาชาติกิจกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศ เช่นผลงาน ทรี ดี Printer สามารถผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ เช่นกรอบรูป พวงกุญแจ จำหน่ายที่ร้านค้าในโรงเรียน โครงการส่งเสริมอาชีพ เช่นการตอกลาย หัวโขนจิ๋ว และการจำหน่ายสินค้าผ่านลานหญ้าคอฟฟี่บัส เปิดจำหน่ายทั้งในโรงเรียนและออกงานตามสถานที่ต่างๆ